คนเนาะอยู่ในกลุ่มคนอื่นเบิ่ง
ยาย
ว่าสิบสาม
ปลาข่อใหญ่จะ
สิบสามแต่
จักโตนี่นะ ปลาปลาข่อใหญ่นี่จักกิโลนี่นะ
ประมาณได้ปลามา
โอ้ไผไผเป็นคนวานได้นี่ปลานี่
พ่อใหญ่ร่วม
ปลาติเหรอ
อ้าวพอมีคนให้ดาวแล้ว
อยู่อยู่หน้าไม้บ่
น่ะฉัน
ปลา ปลาข่อใหญ่นะครับปลาข่อใหญ่ ปลาข่อใหญ่ ตัวใหญ่เลยนี่
ปลาดุก
โอ้
ผู้ผีปลาดุก
อ้าวปลาปลาข่อใหญ่ ปลาคอหน่อยก็มี แต่ว่าตัวนี้ตัวใหญ่ก็มี <laughs> อู้ตัวนี้บักใหญ่นะไงป่ะ
โอ้ใหญ่กว่าแขนเฮาอีก
ปลา
พอยี่พอขวบไปแล้วตัวนึง
โอ้ประมาณหลายโลอยู่นะนี่ตัวนี้นะ
ไป
เอาไปปล่อยเนาะ
บ้า
เอาไปปล่อย ปล่อยเอาไปปล่อยดีกว่าบ่ตัวนี้นะ เบิ่งปลาข่อใหญ่เพิ่นน่ะ
ยายทอนกำลังจะก่อย
ปลาเพิ่นวานเอาบ่ บ่ได้ดูดบ่
บ่วาน
ปลา
เฮาสิไปวานเฮ็ดหยังเพิ่นว่าเขาพาปลาเขาไปวานน้องเฮาเพิ่นว่า
โอ้ ปลา
เขาเจ้าได้อยู่บ่
ได้แล้วพวกกระเทยผู้ใดสาวสามสิบกว่ากิโล
ปลายังนะ
นั่งของอยู่
ใช้เบิ่งอีกปลาเบิ่งก่อน
ปลาตะเพียน
อันนี้บ่ปลาปลาหยังเนี่ย
ปลาดุก
ปลาอันนี้ก็ปลาดุกบ่นี่นะ
เรื่องอุ้ยหุยอยู่นะ
เหลืองอุ้ยหุยเลย เจ้าอย่าไปเฮ็ดหยังกินนี่ยาย
นั่งนี่นะ กระเป้ง
บ่ เอาไปเฮ็ดหยังกิน
ขัวไหมเดี๋ยวได้ขัว
ปลา
ขัวจะปรุงอะไร
ปลาดุกบ่นี่
เออ
มีแต่ปลาดุกบ่นี่นะ ปลาคือมันตัวใหญ่ไว้แท้นี่นะ
เอาเก็บไว้ก่อน
บ่ได้เลี้ยงเหรอวะอยู่หน้าบ่ได้เลี้ยงบ่นี่ยาย
โอ้ยไม่กินดิบเลยนะ
บ่ อยู่หน้าบ่ได้เลี้ยงแม่นบ่นี่ปลาธรรมชาติบ่
ธรรมชาติ
เหลือหลายบ่นี่นะปลา
ให้กินเห็นมันไว้ปลาอยู่ในนั้น
อันนี้ปลาเค็งหยังนี่ปลาเค็งหมอบ่ ปลาเค็งคำ โอ้มีหอดปลาเค็ง อันนี้เขาเอิ้นปลาข่อใหญ่ลูกมาเบิ่งแม่
เอ้าอิงอิง ก็เลยปล่อย
ปลาเข็งปลาคอ ปลาข่อหรือปลาช่อน
กุ้ง
ถ้าภาษาไทยก็คือปลาหมอ
มะดอง เอ้าอันนี้
ปลาช่อน อันนี้ก็คือปลาดุกนา โอ้ปลาดุกนานี่
เอา เอา
อันนี้ก็คือผู้จัดการ
อันนี้ผักหวาน
ผู้จัดการอะไร ผู้จัดการมรดก
ผู้จัดการเอาผักหวานมาบ่ได้ผักหวานมาด้วย อ่าน
อันเดียวถุงละ
ถุงจักบาท
เศร้าบาท
ซื้อตลาดได
บ่ของหมูของเด็กหน่อยมันเก็บมาขาย
โอ้มันก็ได้หลาย
ต้นมัน
นี่ผักหวาน
สามถุงห้าสิบบาท
สามถุงห้าสิบผักหวานงามเยอะเลย
เก้าบาท
อื้อหือผักหวาน
ลวกกินกับก่อยปลาน้ำน้ำทอดพอดี
คนไปพาปลาหลายบ่มื้อนี้นะ
หลาย
เห็นบ่บ้านอื่นก็หลายบ่ได้บ่ส่วนมากบ่ได้บ่
ได้วันเจ้าของบ่ได้วันอื่นก็เจ้าได้
บ้านอื่นเขาได้แม่นบ่ โอ้ สู้สู้น้องเฮาบ่ได้เนาะ <laughs> เนาะ สู้น้องเฮาบ่ได้โอ้แม่นอีหลีได้ปลาข่อใหญ่เลย
อยู่กลางผม
อืม อ่าผักหวานบ่ผักหวาน
เหม็นแท้เนาะ มาห้ามนอนใจคืน
โอ้ยเอ้ยเมมจะว่านอนทุ่มหนึ่งสามทุ่ม
ครับ
สามทุ่มพอมัน
เอ้ยไม่ใหญ่หรอก
คืนสวดมนต์
ใส่ใส่ปาดติโถบ่ใหญ่บ่นี่นะอู้ บ่ใหญ่เพิ่นปาดติโถ ปลาข่อใหญ่อุ้ย
นอนรับแล้วสามทุ่มได้ยินเสียง
สุดยอดสุดยอด